สวัสดีครับสมาชิก PVcgas ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas นะครับจากคลิปที่แล้วครับที่ผม test หกมิลไปครับหกมิลมา test กับตัวงบน้อยนะครับในท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับผมใช้เลา หกมิลความยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนมันไม่ใช่เลาของมันนะครับพี่ครับตามหลักจริงๆเน้นย้ำอีกครั้งครับตัว เอ็ม สี่ งบน้อยนะครับท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนถ้าเกิดว่าเราใช้ ลำหกมิลนะครับเราต้องใช้ความยาวอยู่ที่หกสิบเซนครับมันจะพอดีครับลูกมันจะไม่ล้านะครับมันจะพุ่งได้ไกลกว่านะครับแต่คลิปที่แล้วผมมา test เอาลำหกสิบห้าเซนมาใช้ครับที่จริงมันไม่ใช่นะครับก็มา test ให้ดูคร่าวๆครับวันนี้ผมมา test หกมิลเหมือนเดิมครับแต่ผมจะมา test ตรงรุ่นของมันนะครับทั้งเลาและท่อรังเพลิงนะครับพี่ครับผมจะมา test กับตัว M Pro นะครับพี่ครับ ตัวนี้ท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่สามสิบเซนนะครับระบบแคสท้ายนะครับบอลวาล์วหน้าหลัง เราผมก็เอาเราหรือลำจากคลิปที่แล้วที่ความยาวหกสิบห้าเซนครับมันจะ match พอดีกับท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่สามสิบเซนครับเราหกสิบห้าเซนหกมิลนะครับหกมิลเราต้องยาวหกสิบห้าเซนมันมาใส่กับท่อรังเพลิงตัวความยาวอยู่ที่สามสิบเซนคือท่อนิ้วครึ่งนะครับพี่ครับมันจะพอดีกับสูตรของมันนะครับที่ผมเคยทำไว้นะครับวันนี้ผมจะมา test ให้ดูนะครับระยะที่สี่สิบหลานะครับก็ตอนนี้ผมมา test ตอนเที่ยงครับแดดมันจะจ้านะครับมันจะสว่างผมจะมองเป้าได้เห็นได้ว่าชัดเจนขึ้นนะครับผมจะ test ให้ดูนะครับว่าในระยะที่สี่สิบเก้าหรือสี่สิบหลาครับผมจะแม่นหรือเปล่าในในในที่สภาพอากาศมันเปิดนะครับพี่ครับแต่ก่อนที่ผมจะทำคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้เสร็จเพราะว่าเพิ่งทำมาเสร็จใหม่ๆครับต้อง test ระบบว่ามันติดหรือไม่ติดนะครับติดแรงหรือไม่แรง แล้วก็ผมจะไป test ยิงเป้าดูก่อนครับผมจะลอง test ดูก่อนนะครับ ว่าทิศทางลูกมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแล้วทีนี้ผมก็ไปทำคลิปจริงให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับผมต้อง test ดูก่อนนะครับขออนุญาต test ก่อนเพราะว่า เราต้องดูระยะทิศทางลูกด้วยที่มันพุ่งออกไปมันดีหรือไม่ดีครับหรือว่า ระยะที่หวังผลของเรามันจะได้หรือเปล่านะครับดีครับ test ให้เสร็จแล้วทีนี้ก็จะมาทำคลิปจริงให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วสมาชิกถามมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ พี่ครับสายล่า ระบบไหนดีที่สุดผมเน้นย้ำอีกครั้งครับสายล่าให้มันดีที่สุดครับแคสท้ายจะดีที่สุดแคสหน้ามันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะเราฟั่มในลักษณะนี้เวลาฉีดแก๊สนะครับถ้าเกิดว่าเรานั่งเรือนะครับนั่งเรือนั่งรถอย่างนี้ครับมันจะยากลำบากถ้าเกิดว่าเราแก๊สมันอยู่แก๊สหน้านะครับมันจะฉีดอย่างนี้ลักษณะนี้มันจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่บนเรือนั่งรถนะครับหรือว่านั่งซุ่มอยู่นะครับพี่ครับเราแค่ตั้งลักษณะนี้ครับป้อนลูกตามปกติแล้วก็ฉีดแก๊สนะครับมันจะง่ายกว่าถ้าเกิดสายล่านะครับเราไม่ต้องปรับอย่างนี้แต่ปรับอย่างนี้เราอยู่ในท่านั่งหรือว่านั่งเรือครับปลายมันจะโดนพื้นนะครับเลยมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ สายล่าแนะนำครับผ่าน ระบบแก๊สท้ายดีที่สุดนะครับพี่ครับสะดวกกว่าเร็วกว่านะครับพี่ครับเดี๋ยวผมจะ test ให้เสร็จนะครับ test ยิงเป้าระยะสี่สิบหลา test ลองดู สี่ห้า นัดนะครับว่าทิศทางลูกเป็นไงผมจะยิงแม่นหรือเปล่าแล้วทีนี้ไปดูคลิปจริงเวลาผม test ไปดูครับ ครับพี่น้องครับผม test ไปแล้วนะครับห้าหกนัดเมื่อกี้ครับผม test กับ ขวดโค้กนะครับพี่ครับและทีนี้ผมจะใช้เป้าอันเดิมจากคลิปที่แล้วครับจะเป็นข้อต่อหนึ่งนิ้วนะครับพี่ครับโดยใส่แป้งไว้ข้างในโดยอันเก่านะครับมันยังไม่แตกกระจายนะครับผมจะใช้อันเก่ายิงนะครับอันเก่ามันจะมีรูอยู่แล้วครับในหนึ่งรูครับวันนี้นะครับผมจะเอาอันเก่าไปตั้งไว้ระยะที่สี่สิบเก้าครับกับลำหกมิล นะครับความยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนกับท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่สามสิบเซนท่อนิ้วครึ่งครับระบบแคสท้ายกับตัว m-Pro ตัวนี้นะครับพี่ครับ มาดูครับว่าว่านัดแรกผมจะยิงโดนหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ผมซ้อมไปแล้วนะครับโอเคผ่านนะครับก็มาดูนัดแรกครับ ในระยะที่ สี่สิบเก้านะครับ สี่สิบเก้าหรือสี่สิบหลาครับมาดูครับนัดแรกครับจะโดนหรือไม่โดนนะครับหรือว่ากี่นัดถึงจะโดนนะครับนัดแรกครับ โอเคนะครับกระจายนะครับ <laughs> คือต้อง test ก่อนนะครับเราต้องลองก่อนถ้าเราไม่ลองเราไม่ซ้อมครับมันจะไม่แม่นนะครับอยู่ที่คนยิงนะครับถ้าเราไม่ซ้อมเลยรับรองว่าแม่นนะครับพี่ครับไปดูเป้าครับ อ่านะครับรีบนะครับพอดีฝนจะตกนะครับ รีบรีบเหลือเกินนะครับเดี๋ยวก็ ฝนจะตกใส่ครับเมื่อกี้อันนี้อันล่างนะครับที่ผมวางไว้นะครับส่วนส่วนอันนี้ที่อยู่ด้านบนนะครับผมตั้งไว้นะครับ ก็มาโดนข้อกลางเหมือนเดิมครับจากคลิปที่แล้วครับคลิปแล้วคลิปที่แล้วมันไม่แตกครับแต่คลิปนี้นะครับก็แตกกระจายนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกดูในคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็รีบทำคลิปครับฝนไล่มาแล้วครับ ก็ลงเม็ดโปรยๆแล้วเดี๋ยวก็อ่าจะได้เก็บของรีบเก็บของนะครับพี่ครับ ก็ ระยะที่ สี่สิบ หลาหรือ สี่สิบเก้า นะครับกับลูก หก มิลห้ากับลูก หก มิลนะครับก็กับความยาวมาตรฐานของมันนะครับกับรุ่น M Pro นะครับเพื่อนๆครับ ครับพี่น้องครับรีบนะครับฝนลงเม็ดนะครับเดี๋ยวก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับคงจะเปียกแน่นอนนะครับก็วันนี้ผมมาทำคลิปให้นะครับ กับตรงรุ่นมาตรฐานของมันนะครับ ท่อรังเพลิงท่องความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนกับเรา หก มิลนะครับความยาวอยู่ที่ต้อง หกสิบห้า เซนนะครับพี่ครับแล้วเพื่อนๆสมาชิกถามว่านะครับถ้าเกิดว่าเราไปใช้ท่อกับท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนครับเราจะใช้เรา หก มิลความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เราใช้ หกสิบห้า เซนก็ได้นะครับหรือว่าจะเอา เจ็ดสิบ เซนก็ได้ครับห้ามเกิน เจ็ดสิบ เซนครับแล้วก็ห้ามต่ำกว่า หกสิบห้า เซนถ้าเกิดว่าเราไปใช้กับตัวเรากับท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนครับท่อนิ้วครึ่งนะครับก็คงจะเข้าใจนะครับก็ตัวนี้มันจะใช้ได้นะครับความยาว หกสิบห้า เซนเราความยาว หกสิบห้า เซนมันจะใช้กับท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซน ถ้าเกิดว่าเราไปใช้กับท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนเรา หก มิลครับความยาวนะครับเราจะเอา หกสิบห้า เซนก็ได้นะครับหรือจะเอา เจ็ดสิบ เซนก็ได้ครับห้ามเกิน เจ็ดสิบ เซนครับลูกมันจะล้ามันจะพุ่งไปไม่ไกลครับแล้วมันก็จะไม่แรงนะครับดีครับก็คงเข้าใจนะครับก็วันนี้ผมมา test ให้ดูนะครับ สำหรับ หก มิลตรงรุ่นของมันแล้วก็ตรงอ่า อ่าท่อรังเพลิงของมันนะครับพี่ครับก็คงเข้าใจนะครับคลิปนี้นะครับรีบนะครับขอไปครับก็ลงเม็ดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาฝากอีกก็ผมจะมาลงเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับช่วงนี้งานเยอะแล้วก็อุปสรรคคือฝนตกด้วยนะครับมันมีปัญหาตามหลังจริงๆผมจะมา test ตั้งแต่หัววันแล้วแต่ว่าฝนมันตกอยู่นะครับเพื่อนๆครับก็ลงเม็ดปล่อยๆอยู่นะครับวันนี้คาดว่าตอนเย็นก็คงจะตกหนักนะครับเพื่อนๆครับก็เมื่อวานก็เมื่อคืนก็ตกหนักเหมือนกันนะครับก็ คลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกชอบครับหกมิลหกมิลลำหกมิลนะครับตามรุ่นของมันครับไอ้ตรงรุ่นของมันก็ สิบไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามนะครับ สูตรแต่ละสูตรนะครับท่อรังเพลิงยาวเท่าไหร่ต้องใช้ ลูกเบอร์เท่าไหร่เท่าไหร่ครับผมมีแบ่งปันให้นะครับแต่ท่านอยากจะทำนะครับผมจะมีสูตรให้แบ่งปันให้นะครับเพราะบางท่านนะครับท่อรังเพลิงสั้นนิดเดียวครับแต่ไปใส่เรายาวมันไม่ได้ครับเราต้องคำนึงถึงลูกนะครับเบอร์ลูกที่เราใช้เล็กใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ท่อรังเพลิงสั้นยาวครับมันมีผลหมดนะครับทุกท่านครับ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่มีผลนะครับประสบการณ์เท่านั้นนะครับที่จะสอนเรานะครับว่าจะแรงหรือไม่แรงนะครับแต่หัวใจหลักครับในการทำงาน PVC Gas ของเราปัญหาสมาชิกเจอเยอะมากที่สุดก็คือมันมันไม่ติด แต่ถ้าไม่ติด มันก็อยู่แค่นี้แค่เดียวครับแค่จูนเข็มจูนรูอากาศกับเข็มเท่านั้นเองครับบางท่านไม่เข้าใจครับก็หลายๆท่านครับวันนี้ก็ทักมาเหมือนกันครับไม่ติดนะครับพอ test ครั้งแรกไม่ติดครั้งแรกติดพอหลังๆก็ไม่ติดครับผมก็แนะนำไปนะครับว่ามันเกิดปัญหาจากอะไรบ้างนะครับก็ทักตามไลน์หรือว่าตามใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับแต่ถ้าไอดีก็ทักตามไลน์ดีกว่านะครับเราจะได้พูดคุยและก็ได้เห็นภาพนะครับผมจะอธิบายได้ถูกครับ ก็คลิปนี้มาแบ่งปันแค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวหนีฝนนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าด้วยกันครับฝากไว้นะครับสำหรับหกมิลนะครับ ตามรุ่นของมันครับท่อรังเพลิงสามสิบเซน ท่อหนึ่งนิ้วมันต้องใช้เราความยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนกับเราหกมิลเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ